โอเค AdsNow สามารถการันตีได้หรือไม่ใช่ไหมคะ ก็จะตอบอย่างนี้ค่ะว่าการการันตีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมาก คือไม่ว่าจะบริษัทไหนบอกเลยว่าไม่สามารถการันตีได้แบบเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่เราจะทำให้อ่ะก็คือการประมาณการ เราจะประมาณการว่า สินค้าและบริการของคุณเนี่ยเป็นประเภทไหนใช่ไหมแล้วเราก็จะเอาสถิติที่เคยเกิดขึ้นในประเภทธุรกิจเดียวกันเนี่ย มาว่า conversion rate มันจะเกิดขึ้นประมาณเท่าไหร่ impression มันจะเกิดขึ้นประมาณเท่าไหร่ หรือว่ารวมถึงการปิดการขายเนี่ยที่เกิดขึ้นอ่ะควรจะเป็นเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วเนี่ย sale rate เนี่ย sale rate เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับทางลูกค้าด้วยว่าจะปิดการขายกับ เอ่อ client user เนี่ยเท่าไหร่ แบบการพูดโน้มน้าวใจดีไหม การเอ่อให้โปรโมชั่นดีไหม หรือว่าสินค้าและบริการเนี่ยควรจะซื้อซ้ำไหม อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยนั้นด้วย แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือ conversion rate ที่เกิดจากแอดโฆษณา อ่าเราก็จะเปรียบเทียบจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาเป็นธุรกิจเดียวกัน คล้ายๆกัน แต่เราจะไม่บอกว่าเราเคยทำธุรกิจอะไรมา เพื่อที่จะแบบไม่ให้แบบลูกค้าที่เป็นคู่แข่งกันหรืออะไรจะมาล่วงรู้ความลับอย่างเงี้ยไม่ได้ อันนี้เราก็จะต้องปิดปิดเป็นความลับให้กับลูกค้า แต่เราจะบอกตัวเลขเนี้ยได้ อืมเพื่อที่จะมา estimate ได้ว่า อ๋อ คร่าวๆประมาณนี้นะคะ อะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับอีกปัจจัยนะคะ ปัจจัยแรกเนี่ยคือคอนเทนต์ ธุรกิจเดียวกันเลย สินค้ารูปแบบเดียวกัน แต่ทำคอนเทนต์ไม่เหมือนกัน ถามว่าผลลัพธ์จะเหมือนกันไหม ไม่เหมือน ถูกไหม หรือว่าเอ่อธุรกิจแบบเดียวกัน แต่งบประมาณต่างกันในการทำโฆษณา ถามว่า ผลตอบรับจะเหมือนกันไหม ไม่เหมือน เพราะว่างบประมาณที่ต่างกันน่ะ ทาง AdsNow เราอะก็เอาไปใส่ในเครื่องมือที่แตกต่างกัน เราก็จะมองด้วยว่าถ้าลูกค้าที่มีงบประมาณน้อย ก็สามารถที่จะใส่เครื่องมือได้แค่นี้นี้นี้ถูกปะจำนวนตัวเครื่องมือเนี่ยน้อยกว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีงบประมาณมากขึ้นอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะแบ่งไปให้ brand awareness มากขึ้นก็ได้ เออ หรือว่าใส่เรื่องของการปิดการขายมากขึ้นก็ได้ ฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ของการทำโฆษณาก็ไม่เหมือนกัน เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณและ คอนเทนต์ที่ใช้ในการทำโฆษณา แต่เราสามารถบอกตัวเลขกลมๆได้ว่าอ่ะมันประมาณ conversion rate เปอร์เซ็นต์ประมาณเท่านี้อะไรอย่างนั้นนะคะ อืม